เทคนิคการต่อยอดแหนแดงแบบไม่มีที่สิ้นสุด ทำยังไงไปชมกันเลยค่ะ เรามักจะเจอปัญหาระหว่างทางในการเพาะเลี้ยงแหนแดงเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาเรื่องแหนแดงที่แก่ แหนแดงที่ดอกเล็กลง หรือว่าแหนแดงที่ช้ำ หรือว่าดอกแหนแดงที่ซีด แล้วก็เหมือนกับการที่เขาเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะ แหนแดงเขาเป็นพืชมหัศจรรย์ที่สามารถต่อยอดได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ของเราเลยค่ะ กรณีนี้นะคะจะดูว่า แหนแดงกำลัง แหนแดงกะละมังนี้เป็นแหนแดงที่อายุ ยี่สิบ วัน ถ้าขณะนี้เป็นแหนแดงที่พร้อมนำไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงสัตว์หรือว่า นำไป ให้ ทำปุ๋ยแบบนี้ได้เลย หรือว่านำไปเพื่อขยายพันธุ์นะคะ แต่ถ้าเราต้องการจะทำปุ๋ย เราก็รอให้แหนแดงเขาอายุสัก สามสิบ วัน เขาจะมี รากที่เยอะขึ้นนะคะ แต่ถ้าแหนแดงที่แก่แล้ว เราจะไปแก้ยังไง การที่เราจะขยายพันธุ์ต่อแหนแดง การที่เราจะทำให้เขามีชีวิตฟื้นคืนมาใหม่อีกครั้ง ตรงนี้คือเทคนิคนะคะ อ้าว เรามาดูค่ะ ทำยังไงบ้าง ขั้นตอนแรก เตรียมกะละมังเอาไว้ หนึ่งใบ ใบใหม่ น้ำหมักมูลวัวเอาไว้ หนึ่งขัน แล้วก็ ที่ช้อน ที่ช้อนคาบฟอง หรือว่าช้อนเศษต่างๆ ช้อนออกให้เกลี้ยงก่อนนะคะ วิธีการก็คือ เปลี่ยนถ่ายย้ายโอนสถานที่ของแหนแดงใหม่ เพื่อให้เขาได้สามารถต่อยอดชีวิตของเขาใหม่ ได้น้ำใหม่ ได้ปุ๋ยใหม่ เขาจะสามารถแตกยอดออกไปใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นแหนที่แก่ตัวแล้ว หรือว่าแหนที่เขาอ่อนแอ หรือว่าแหนที่เขาซีดเล็กนะคะ ตรงนี้เราเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือพอเขามี กระมังหรือพื้นที่ว่างแบบนี้ ให้เราช้อนคราบฟอง เศษขยะอะไรต่างๆ ช้อนออกก่อนค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคของการ เปลี่ยนถ่ายย้ายโอนแหนแดงเพื่อให้เขาได้ต่อชีวิตของเขาไปใหม่นะคะ พอเราช้อนคราบออกแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เติมปุ๋ยลงไปใหม่นะคะ อันนี้ระดับน้ำจะอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า เซนนะคะ เราก็เติมน้ำปุ๋ย แบบนี้ลงไป อันนี้จะเป็นน้ำ มูลวัวที่ ผสมกับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าน้ำหมักชีวภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นน้ำที่สองหรือน้ำที่สามก็ได้ค่ะ พอเราเตรียมสถานที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้คือ แหนแดงที่เราจะทำการต่อยอดชีวิตของเขา เนื่องจากว่าเขาแก่ตัวแล้ว เขาพร้อมที่จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย แต่เราไม่ต้องการให้เขานำไปเป็นปุ๋ย เราต้องการที่จะต่อยอดชีวิตเขา เราก็ใช้วิธี แบ่งออกค่ะ แบ่งออกแบบนี้เลย แบ่งออกแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ให้เขาได้รับน้ำใหม่ ปุ๋ยใหม่ สถานที่ใหม่ กะละมังใบใหม่ แบบนี้ แล้วก็ ใช้มือขยายตัวเขาออก แบบนี้เป็นการต่อยอดชีวิตของแหนแดงไปได้อีกนะคะ เราสามารถทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเราเกิดปัญหาปุ๊บ เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนกะละมัง เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนน้ำให้เขา แล้วเขาจะแตกต่อยอดของเขาไปได้แบบมหัศจรรย์มากนะคะ ตรงนี้เป็นเทคนิคของการ ที่จะทำให้แหนแดงของเรามีอายุต่อยอดไปได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับผู้ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับครูมัจฉานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ